ห้องสวยทำเลดีห่าง Airport Link เพียง 250 เมตร พลัมคอนโดรามคำแหงสเตชัน สวัสดีครับ ผมขออนุญาตพาทุกท่านมาดูคอนโดที่อยู่บนถนนรามคำแหง ซึ่งเราสามารถเดินทางไป Airport Link ได้ง่ายๆ 250 เมตรเท่านั้น นั่นก็คือ Plum Condo รามคำแหงสเตชันครับ ทำเลที่ตั้งหาไม่ยากครับ อยู่บนถนนรามคำแหงเยื้องกับการไฟฟ้านครหลวงเขตบางกะปิครับ ตำแหน่งนี้ดีนะครับ เดินทางได้ทั้งถนนสุขุมวิท 71 ถนนเพชรบุรี ถนนพัฒนาการ และอยู่ใกล้ทางด่วนฉลองรัช ด่านพัฒนาการ 2 อีกด้วยครับ ห้องที่ผมพามาดูคือห้องขนาด 23 ตารางเมตรนะครับ อยู่ชั้น 10 เป็น Type 1 bedroom ระเบียงหันทิศตะวันออกครับ ห้องนี้ดูดีมากนะครับ ดูใหม่และสะอาดเรียบร้อย ห้องนั่งเล่นและห้องนอนจะมีการกั้นด้วยบานเลื่อนกระจก เมื่อต้องการเพิ่มขนาดห้องให้ดูกว้างขวางขึ้น ก็สามารถเลื่อนบานกระจกออกเพื่อเพิ่มเนื้อที่ได้ครับ ห้องนอนมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศและม่านบังแสงเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ห้องน้ำก็มีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้เรียบร้อยเช่นกันครับ พื้นที่ก่อนออกไปที่ระเบียงจะมีซิงค์ล้างจาน มีที่เตรียมอาหาร และโต๊ะทานอาหาร บริเวณนี้สำหรับวางตู้เย็นนะครับ ระเบียงไม่ร้อนครับ หันทิศตะวันออกได้แดดยามเช้า แล้ววิวก็ไม่มีอะไรมาบังด้วย บรรยากาศดีจริงๆครับ สรุปเลยนะครับ ห้องนี้เรียบร้อยมากครับ เป็นห้องพร้อมอยู่ ไม่ได้ตกแต่งอะไรพิเศษนะครับ แต่ก็เรียบหรูเข้าได้กับทุกไลฟ์สไตล์ ทำเลของอาคารก็ดีครับ อยู่บนถนนรามคำแหง เข้าสู่ถนนเพชรบุรี ถนนพัฒนาการ ถนนสุขุมวิท 71 ได้ง่ายๆ ใกล้ทางด่วนอีกด้วย ขายราคานี้คุ้มมากๆแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ หากสนใจห้องนี้ติดต่อผมได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ